สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วกับช่อง BikeVibe ช่องสำหรับคนรักมอเตอร์ไซค์ที่อยากอัปเดตข่าวสาร รีวิวและข้อมูลเกี่ยวกับบิ๊กไบค์และรถใหม่ๆก่อนใคร ถ้าชอบแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราวันนี้ผมมีอีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนกำลังรอคอยและอยากรู้ข้อมูลกันแบบละเอียดละเอียดกับเจ้า Zontes เจ็ดศูนย์สาม RR สองพันยี่สิบห้า Sport Bike Fairing เต็มสายพันธุ์ที่กำลังเป็นกระแสแรงมากๆในตอนนี้แถมยังมาพร้อมกับราคาที่ต้องเบากว่าเร้าใจสุดๆสำหรับค่าย Zontes ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่บุกตลาดบิ๊กไบค์อย่างต่อเนื่องในช่วงหลังๆด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยสเปคจัดเต็มฟีเจอร์แน่นๆและราคาจับต้องได้ทำให้กลายเป็นที่จับตามองในกลุ่มสายซิ่งบ้านเราไปแล้วและในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Zontes ก็ไม่พลาดส่ง เจ็ดศูนย์สาม RR ออกมาขยี้ใจสายสปอร์ตเข้าไปอีกระดับ ต้องบอกก่อนนะว่า Zontes เจ็ดศูนย์สาม RR เป็นบิ๊กไบค์ในพิกัด เจ็ดร้อย ซีซี ที่มาพร้อมกับรูปลักษณ์แฟริ่งเต็มคันสไตล์รถสนามเลยทีเดียว ไฟหน้าคู่ดีไซน์เฉียบเฉียบแบบโปรเจคเตอร์เลดพร้อม ดี อาร์ แอล ให้ความดุดันตั้งแต่หน้ารถไล่ไปจนถึงแฟริ่งข้างที่ออกแบบให้ดูเฉียบคมและมีช่องระบายอากาศตามหลักอากาศพลศาสตร์ ถังน้ำมันทรงหนาแน่นแต่กระชับช่วงขา เบาะนั่งตอนเดียวแบบสไตล์สปอร์ตท้ายเชิด ใครที่ชอบรถลุคสนามต้องถูกใจแน่นอน ชุดแฟริงท้ายมีไฟเลดแบบเส้นบางๆ พร้อมไฟเลี้ยวแยกซ้ายขวาแบบเลดเช่นกันจุดเด่นอีกอย่างคือระบบ Quick Shifter แบบสองทางที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานทั้งขึ้นและลงเกียร์โดยไม่ต้องกำคอลัด เพิ่มอรรถรสในการขี่ทางตรงและโค้งได้มันกว่าเดิม นอกจากนี้ยังมีโหมดการขี่มาให้เลือก สอง โหมดคือสปอร์ตกับ Eco ปรับเปลี่ยนการตอบสนองของคันเร่งและกำลังเครื่องยนต์ได้ตามการใช้งาน ระบบเบรกก็จัดเต็มด้วยดิสเบรกคู่หน้าขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับคาลิเปอร์เรเดียนเมาส์สี่ pot ด้านหลังเป็นดิสเบรกเดี่ยวขนาด สองร้อยหกสิบ มิลลิเมตร พร้อมระบบ เอ บี เอส หน้าหลังของ Bosch เวอร์ชันล่าสุดระบบกันสะเทือนหน้าเป็นโช้คอัพแบบหัวกลับ ยู เอส ดี ขนาดแกน สี่สิบสาม มิลลิเมตร ด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวปรับพอรีโหลดได้ ยึดกับสวิงอาร์มอลูมิเนียมแข็งแรงและน้ำหนักเบา ด้านล้อเป็นล้ออลูมิเนียมอัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วรัดยางขนาดเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบส่วนเจ็ดสิบ ด้านหน้าและเศษ หนึ่งร้อยแปดสิบส่วนห้าสิบห้า ด้านหลังช่วยให้การเข้าโค้งและยึดเกาะถนนได้มั่นใจขึ้นในส่วนขุมพลังของ Zontes เจ็ดศูนย์สาม RR จะใช้เครื่องยนต์แบบ สอง สูบเรียง ดี โอ เอช ซี สี่ วาล์วขนาดความจุ หก ร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำจ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดอัจฉริยะ รีดกำลังสูงสุดได้ หนึ่งร้อย แรงม้าที่ เก้าพัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด แปดสิบ นิวตันเมตรที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์ หก สปีดมาพร้อมระบบ Assist and Slipper Clutch ช่วยให้การเข้าเกียร์นุ่มนวลและลดอาการล้อล็อกเวลาเชนเกียร์ลงหนักๆ จุดนี้ถือว่าจัดเต็มเกินราคามากๆ และแน่นอนว่ามีระบบควบคุมคันเร่งไฟฟ้า Ride by Wire ตอบสนองคันเร่งได้แม่นยำขึ้นด้วยนอกจากนี้ Zontes ยังติดตั้งหน้าจอ ที เอฟ ที Full Color ขนาด ห้า นิ้วมาให้แสดงผลได้ครบทั้งมาตรวัดรอบความเร็วระดับเกียร์ระยะทางโหมดการขี่แรงดันลมยางอุณหภูมิภายนอก และยังสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ด้วยบลูทูธเพื่อใช้ฟังก์ชันแสดงสายโทรเข้า ดูข้อความและควบคุมเพลงได้อีกต่างหาก เพิ่มความทันสมัยและอำนวยความสะดวกในการใช้งานให้สายขี่ได้ครบครบจุดที่หลายคนให้ความสนใจคือราคาค่าตัวของเจ้า Zontes เจ็ดศูนย์สาม อาร์ อาร์ สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้ทาง ZontesThailand เคาะราคาจำหน่ายไว้ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งต้องบอกว่าเป็นราคาที่น่าสนใจมากเมื่อเทียบกับสเปคและออปชั่นที่ให้มาแบบแน่นๆทั้งระบบ Quick Shifter โช้คหัวกลับเบรกเรเดียนหน้าจอ ที เอฟ ที และเครื่องยนต์ หนึ่งร้อย แรงม้าบอกเลยว่าในเรทราคาไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น บาทเจ้า เจ็ดศูนย์สาม อาร์ อาร์ น่าจะขึ้นแท่นเป็นตัวท็อปสายสปอร์ตไบค์แฟริ่งขวัญใจคนไทยได้ไม่ยากสำหรับสีสันตัวรถเบื้องต้นที่เปิดตัวจะมีให้เลือก สาม สีคือสีดำด้านเทา สีขาวแดงและสีฟ้าดำซึ่งแต่ละสีจะมาพร้อมลวดลายกราฟิกและชุดแฟริ่งเฉพาะตัว เพิ่มความโดดเด่นและเลือกให้เหมาะกับสไตล์ของแต่ละคนได้เลยการรับประกันตัวรถจะอยู่ที่ สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลเมตร แล้วแต่ระยะได้ถึงก่อนครอบคลุมทั้งเครื่องยนต์และระบบอิเล็กทรอนิกส์หลักๆ ถือว่าคุ้มค่าสำหรับคนที่กำลังมองหารถสปอร์ตแฟริ่งเครื่องแรงๆไว้ใช้งานในราคาประหยัดและอะไหล่ของ Zontes ในบ้านเราตอนนี้ก็เริ่มหาง่ายขึ้น ศูนย์บริการขยายตัวหลายจังหวัดทั่วประเทศใครที่สนใจสามารถเข้าไปลองสัมผัสคันจริง และจองได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Zontes ใกล้บ้านได้เลยสำหรับใครที่ชอบรถสปอร์ตดีไซน์โหดๆ เครื่องแรงๆแบบนี้ Zontes เจ็ดศูนย์สาม อาร์ อาร์ สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่น่าจับตามองมากๆ และเชื่อว่าต้องเป็นกระแสในกลุ่มสายซิ่งแน่นอน ใครที่อยากรู้ว่าอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย จะทำได้แค่ไหน อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยเท่าไหร่แล้วเสียงเครื่องเวลายัดคันเร่งเต็มๆจะโหดขนาดไหนเดี๋ยวทาง BikeVibe จะจัดคลิปรีวิวทดสอบเต็มๆมาให้ได้ดูกันเร็วๆนี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดของแรงๆแบบนี้สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตาม BikeVibe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ